สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาม่ากับน้องมายาจะมาทำขนมอะไร <laughs> ขนมมันสำปะหลังนะคะ เดี๋ยวมาม่าจะทำเริ่มจากมันสำปะหลังมาม่าเริ่มจากนี่คือเนื้อมันสำปะหลังนะคะ
ค่ะประหลาด
ที่ไม่ต้องขูดเขามีขายอยู่แล้ว ก็
แม่ tell them the ingredients.
นี่ไงมันสำปะหลังอันนึง
No, like the ingredients make this.
ก็มีน้ำตาลค่ะ มีน้ำตาลส่วนผสมง่ายๆเลยนะคะ มีน้ำตาลแล้วก็มีเกลือค่ะแต่ว่าน้ำตาลนี้ก็ประมาณ500
เกลือ
กรัมนะคะ ที่หม่าม้าตวงไว้แล้ว เพราะว่าให้ส่วนผสมของ
มันเหมือน
มันสำปะหลัง
มันเหมือน
เราก็ต้องบีบ
It's like bread but like water.
ใช่ มันเป็น คาซาวะค่ะ แม่หมามิไม่รู้จะบอกว่าเป็นภาษาไทยน้องไม่น่าจะเคยเห็น แล้ว ทีนี้นะ คะ
It's like rice, like crumbled rice.
โอเค it's kind of like that ทีนี้หม่าม้าก็จะให้น้องคั้น ช่วยคั้นช่วยคั้นหน่อย แล้วก็น้องมายาก็เอาน้ำตาลโทษนะคะ เอาน้ำตาล
Okay, it's okay.
ค่อยๆใส่ลงไป
โอ้เย็นเลยไม่ใช่
ค่อยๆใส่ลงไป
อุ่นเลย
ค่อยๆใส่ลงไปค่ะ
อุ่นเลยเออ
ค่ะ ค่อยๆใส่ลงไป แล้วก็คั้นอันนี้นะคะ ให้มันออกมาเป็นน้ำแป้งด้วยนะคะ เราไม่จำเป็นต้องผสมแป้งเลย เพราะว่าตัวนี้มันคือแป้งอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น เราก็
เย็น
คั้นกันไป เติมน้ำตาลอีกนิดนึง เติมน้ำตาลอีกนิดนึง
โอ้
เติมน้ำตาลเข้าไป เติมน้ำตาลเข้าไป
ว้า
ว้าว แต่แม่อาจจะแอบชิมนะ
ว
เพราะว่ากลัวมันหวานเกินไป เพราะว่าถ้าเราใส่น้ำตาลมากเกินไปมันก็อาจจะหวาน คั้นก่อนค่ะ คั้นส่วนผสมนี้นะคะ ให้มันเป็นน้ำ ออกมาเป็นน้ำก่อน น้ำแป้งของมัน
เมื่อเสียงอะไร
ดูค่ะ ดู
อ๋อ dishwasher.
เฮีย อ้าว แท้แด พี่ปิงสั่งอะไรมา สั่ง Krispy Kreme มา เดี๋ยวมาไม่ขอชิมหน่อยนะว่ามันหวานหรือเปล่า
<laughs> ค่ะ
หวานได้อยู่
ค่ะ อืม
เสร็จแล้ว <coughs> ก็ใส่อีกนิดนึงค่ะ ใส่นิดนึง เดี๋ยวมันจะขาด พอ อ่ะ ใส่ให้หมดเลยนั่นคือน้ำตาล
อันนี้แม่ขอก่อน
ได้ค่ะได้
ค่ะอุ่นเลย
ลงไปเลย ช่วยกันคั้นนะคะ เดี๋ยวมาม่าช่วยค่ะ เดี๋ยวมาม่าช่วยอีกข้างนึง
It's like ice.
แล้วก็เดี๋ยวขอใส่เกลือนิดนึงนะคะ
<laughs> ค่ะ
เกลือนิดนึง
Can I have
มองไม่เห็น มองไม่เห็น เดี๋ยวมาม่า
Can I have some?
พอละ
I need to be on me.
นี่ นี่
It's like getting bigger. I like my hand.
ปั่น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 จนกว่ามันจะเข้ากันนะคะทำให้มันเข้ากันจนรู้สึกว่ามันเป็น เป็นน้ำแล้วก็เป็นแป้งออกมานะคะ
Yeah, it feels like it right now.
You got it? You feel that? เดี๋ยวมาม่าขอคั้นให้ก่อนนะคะ น้องถือก่อนแป๊บนึงนะคะ น้องโฮมือน้องก่อน เอาน้องเอามือน้องจุ่มนี้ก่อนโอเค เพื่อความสะอาด อย่าไปจับอะไรนะ อึ๊บอึ๊บอึ๊บเนี่ยค่ะ ก็คั้นคั้นไปเรื่อยๆคั้นไปเรื่อยๆมันไม่ได้ดู คืออันนี้ก็ดูมาเหมือนกันนะคะ เสร็จแล้วเราก็คั้นจนกว่ามันจะออกเป็นน้ำแป้งนิดนึง เพราะว่าใส่ เขาเรียกว่าต้องมีน้ำใส่นิดนึง
แม่อย่าใส่เยอะนะ
ค่ะ ได้ค่ะมาม่า
เทออกนิดนึงเทออกนิดนึง
ใส่นิดเดียวพอ
พอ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 
นี่แหละค่ะ
ใส่ไร
ได้ค่ะ อุ้ย ขยำเบาๆลูก ขยำเบาๆ
<laughs>
ต้องใส่น้ำด้วยค่ะ เพราะว่าเพื่อให้เนื้อ
น้ำอุ่น
ใช่ค่ะ เพื่อให้เนื้ออันนี้มัน
น้ำพอดีพอดี
เข้ากัน อีกนิดนึงนะคะ โอเคค่ะ
พอ โอ้น้ำอุ่น
ขยำน้ำออกมาใช่ ขยำออกมา เดี๋ยวเราขยำไปขยำมาแล้วเดี๋ยวเราจะถึงการนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะถ่ายอีกทีนะคะ คั้นได้ที่แล้วค่ะ
เสร็จแล้
รู้สึกว่าน่าจะคั้นได้ที่น้ำก็พอแล้ว
ว
แล้วก็มาม่าก็จะเอาถาดนะคะ ใส่ลงไป
ปึ๊บปึ๊บ
เทลงไปก่อน อุ้ย เดี๋ยว มาขอใส่น้ำอีกนิดนึงนะ ให้มันไม่ข้นเกินไป
โอ้น้ำอุ่น
อ่ะ มาม่าขอเทนะคะ น้องจับถาดนะ นี่ค่ะ
It's like rice cake.
Yeah, it seems like that, but not really same as rice cake. อ่าฮะ เรียบร้อยค่ะ แล้วเราก็
Perfect.
ใช่ อุ้ย perfect เลยน้องเมย่าแล้วเราก็เกลี่ยนะคะ
Can I?
ค่ะ เกลี่ยตรงนี้ ตรงนี้ค่ะ
เหมือนข้าว
อือฮึ
Just good, Mama.
เสร็จแล้วเดี๋ยวมาม่าเอาไปนึ่งนะคะ ไป พอแล้วค่ะ พอแล้วค่ะลูก
Okay.
และแล้วจะไปทำการนึ่งนะคะ รอหม้อให้เดือด แล้วก็นึ่งจับเวลาไว้ที่ 30-35 นาที ไปกันเลย